สวัสดีครับกรมส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ขอแนะนำร้านค้าสินค้าเด่นของตลาดเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการครับ ตลาดเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการตั้งอยู่ที่ห้างไทยวัสดุสาขาสมุทรปราการ เปิดจำหน่ายสินค้าทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ในเวลา 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นในทุกสัปดาห์จำนวน 6 ร้านค้าครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ผมนะฮะเราตอนนี้ครับเราได้มาอยู่กันที่ตลาดเกษตรกรนะครับห้างไทยวัสดุสมุทรปราการครับนี่ฮะเราเองมาพบกับร้านแรกของเราก่อนนะครับผม สวัสดีครับครับผมนะฮะท่านเองก็จะเห็นนะฮะจะมีพวกของฉาบนะครับกล้วยอบนะครับมันฉาบเผือกอบต่างๆนะครับ และนี่ครับนะถั่วสมุนไพรนัทเทิร์ฟครับเลยนะครับ ข้าวตังนะครับก็มีนะครับข้าวตังนะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ มีกรอบครับนะครับ มีกรอบทรงเครื่องครับน่าทานมากเลยนะฮะนะครับ และขอบคุณมากครับ และต่อครับอีกครับ นะครับ สินค้าเด่นนะครับ จะเป็น ทองม้วนครับ จะเป็นทองม้วนรสหวานครับ นะฮะทองม้วนสมุนไพรครับ นะฮะและไข่เค็มนะครับไข่เค็มขาวขาวนะครับขาวขาวนะอย่าลืมนะครับ ร้านค้านะครับที่มาขายที่ ตลาดเกษตรกรนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ตลาดเกษตรกรนะครับผมนะครับ เพื่อบ่งบอกการเป็นตลาดเกษตรกรนะครับ ของทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งเลยนะครับผมขอบคุณมากต่อมานะครับ เป็น ร้านข้าวเกรียบนะครับ นะครับข้าวเกรียบก็จะมีอยู่หลากหลายชนิดเลยนะครับหลากหลายในรสชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบกุ้งครับ ข้าวเกรียบปลาครับ
อืม
เห็นไหมครับ สินค้าของตลาดเกษตรกรเราครับ สดใหม่ครับถึงจะมาขายที่ตลาดเกษตรกรได้นะครับ และมาอีกหนึ่งร้านครับผมนะฮะสินค้าท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการครับและคือปลาสลิดครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ปลาสลิดทอดเป็นตัว นะครับซีลสูญญากาศอย่างดีนะครับ นะครับ แล่เนื้อทอดกรอบ
อืม
นะครับ ปลาสลิดหั่นชิ้นครับ
อื
เห็นไหมครับ
ม
และ น้ำพริกปลาสลิดครับนะครับ เราเองก็มาพบอีกหนึ่งร้านนะครับที่นะครับนะฮะจะ เด่นในเรื่อง น้ำมะนาว
อืม
นะครับ ผ่านการคัดคุณภาพ GAP นะครับเห็นไหมครับ สินค้าที่มาขายนะครับ เราเน้นคุณภาพมาตรฐานสินค้าไว้ก่อนนะครับ ใช่ครับ ใบเตยก็มี JP นะครับ อีกหนึ่งร้านของตลาดเกษตรกรนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับคือมะม่วงครับ นะครับมะม่วงสมุทรปราการครับ น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับผมนะฮะก็มีให้ท่านได้ชมนะครับ สินค้าแปรรูปอื่นๆด้วยนะครับผมราคานี่ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนพร้อมกับของกินมากมายเลยนะครับผมนะครับ